ค่ะ มาพบกับมินอีกแล้วนะคะ วันนี้มินมีรถมาแนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัวรถที่เป็นอีโคคาร์นะคะ ก็คือเจ้านิสสันมาร์ชนะคะ เครื่อง 1.2 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาท รถปี 2012 เลขไมล์ 120,000 กิโลค่ะ เป็นรถเล็กกระทัดรัดนะคะ สีขาวสวยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนกระจกนะคะอาจจะ ซีดนิดนึงค่ะ แต่ว่าเราสามารถทำการเปลี่ยนให้กับในส่วนล้อนะคะ เป็นตัว 185/60 นะคะ คุณลูกค้า R15 ตัวนี้ล้อเป็นล้อแม็กแล้วนะคะ แล้วเขาเปลี่ยนยางมาใหม่ คือยางปีใหม่เลยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ที่ติดมากับตัวรถด้านข้างเลยค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกของเรานะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีกระจกไฟเลี้ยว ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวให้กับลูกค้าเลย ด้านข้างนะคะ มีตัวเปิดปิดล็อกนะคะ ตรงนี้โอ้ค่อนข้างแบบโอ้โหดีเลยค่ะ นะคะ เรามาดูกันด้านหลังบ้าง ตรงนี้นะคะเขาติดตั้งสปอยเลอร์มาให้ลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็เป็นไฟเบรกอันที่3นะคะ ให้กับลูกค้าเลยเพื่อความปลอดภัยสำหรับการขับขี่นะคะกระจกไล่ฝ้านะคะของเราก็มีด้วยนะคะ เช็คจากตรงนี้ได้เลยค่ะข้อฐานค่ะเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยค่ะลูกค้า โอ้โห ค่อนข้างสบายเลยเวลาขับรถไปฝนตกนะคะดีมากๆเลยค่ะถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนตรงนี้ค่ะ นิสสันมาตัวนี้นะคะ มันมีปุ่มกดให้เราด้วย เราสามารถเปิดได้เลย เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะคะ มีที่ใส่สัมภาระค่อนข้างเยอะลูกค้าสามารถใส่พวกกระเป๋าใส่อะไรได้เลยค่ะ นี่ค่ะยางอะไหล่เปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วย เวลาที่เกิดกรณีฉุกเฉินค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนเบาะนะคะ ตัวนี้สามารถพับได้นะคะ 60-40 ลูกค้าสามารถเกิดไป2คนแล้วต้องการที่ใช้พื้นที่นะคะ ลูกค้าสามารถวางข้าววางอะไรได้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ฝั่งนี้ก็พับได้นะคะ จะให้มันเป็น100ก็ได้ พับไปแบบนี้เลยค่ะ ก็คือราบแล้วลูกค้าสามารถวางได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันตรงนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ เจ้านิสสันมาร์ชตัวนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันด้านหลังนะคะโอ้โหลูกค้าเวลาขับถอยหลังนะ ไม่ต้องอันนี้เลย สบาย ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบหลอดนะคะ ตัวนี้ โอ้โห สีแล้วเขาตกแต่งมาได้แบบ ถ้าปี 2012 ได้มาขนาดนี้ค่อนข้างดีแล้วค่ะ อุ้ยคันนี้นะคะ เป็นท่อแบบไทเทเนียมเลยลูกค้าโอ้โหแบบสีมันค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะเนี่ย ดูเหมือนขาวๆสะอาดสะอาดแต่กลับมีความเท่อยู่ในตัวด้วยค่ะ มาค่ะมาค่ะ เรามาดูภายในกันบ้าง ภายในนะคะ ตัวนี้เจ้านิสสันมาร์ชดูเหมือนเล็กนะคะ น้องไม่เล็กเลย ค่อนข้างกว้างมากๆ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังที่สามารถนั่งได้มากถึง 3 คนมี safety belt ให้ด้วยนะคะลำโพงด้านหลังเราก็มีนะคะ ตัวนี้นะคะมีกระจกไฟฟ้าด้วย โอ้โหรถน้องเล็กๆ แบบนี้ค่อนข้างสวยเลยค่ะ เรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ มีอะไรบ้าง ด้านหน้าก็ตัว ล็อกทั้งหมดให้กับลูกค้าด้วย โอ้โห แบบมานะคะ เรามาดูภายในกันบ้างพวงมาลัยของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ แบบสปอร์ต แล้วตัวนี้มันสามารถปรับได้ด้วยนะคะ ปรับได้ในส่วนที่แบบอยากนั่งแบบนี้แบบนี้แล้วคือแบบค่อนข้างสบาย ส่วนตรงนี้นะคะเป็นระบบแบบ สามารถปรับกระจกข้างเนาะให้มองว่าแบบเทียบกับองศาว่าเราถนัดแบบไหนโอ้โหมาแบบครบครันเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะตัวท็อป 2012 เนี่ย สวยมากๆ ส่วนแอร์นะคะแอร์ของเราเนี่ยเป็นแอร์ไฟฟ้า แล้วถัดมาที่เป็นตัวเรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์เป็นตัวเข็มนะคะ แบบเข็ม แต่ว่าแสดงผลโดยดิจิตอลนะคะ ลูกค้าสามารถดูจากเลขไมล์ในการใช้งานได้ตรงนี้เลยค่ะ คอนโซลนะคะของเราเขาจะตัดดำ รถคันนี้สีขาวตัดออกมาดำค่อนข้างสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวิทยุนะคะ วิทยุของเราจะเป็น แบบเดิมนะคะก็คือ FM AM แล้วก็สามารถใส่ CD ได้นะคะ แอร์ของเราเป็นแอร์ออโต้ซึ่งทำงานในการที่ลูกค้าสามารถกดได้เลย แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนที่วางของลูกค้าสามารถวางแก้วน้ำได้2ใบนะคะ ส่วนฝั่งด้านข้าง ฝั่งด้านคนนั่งและคนขับด้านข้างนะคะ สามารถวางได้อีก2ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็ถัดมาเรามาดูเกียร์กันค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่สามารถจับกระทัดรัดและใช้งานง่ายสำหรับคนที่แบบชอบรถเล็กๆ แบบนี้นะคะ ตัวเบรกนะคะยังเป็นเบรกมืออยู่นะคะ ของเราจะมีแอร์แบ็กทั้งหมด 2 ลูกด้วยกัน ก็คือคู่หน้านะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราจะมีไฟให้ลูกค้าด้วยก็คือ3ตำแหน่ง 3 จุดด้วยกันก็คือตรงนี้ 1 2 3 ก็คือสามารถเปิดได้ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะคะ โอ้ด้านหน้านี่มีกระจกด้วย สมมุติลูกค้าต้องการจะแต่งสวยเนาะ ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้จะไม่มีกระจกนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนม่านบังแดดเนาะให้กับลูกค้าในการที่แบบมุดขับไปไกลแล้วเบาะหนังนะคะ ตั้งแต่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลย แล้วก็ข้างๆนะคะ ก็ เย็บด้วยหนังเหมือนกัน ใครสนใจนะคะ แวะเข้ามาดูตัวนี้ได้โอ้โหน้องเล็กแต่ราคาน้องแบบดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านหน้ากันนะคะ ว่าห้องเครื่องของน้องเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ ค่ะมาค่ะเดี๋ยวมินพามาดูห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่องเดิมนะคะ เดิมที่ไม่มีการแบบ เปลี่ยนมาเลยโอ้โหแบบใหม่มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้นะคะ ว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมารอยนะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างแบบดีเลยคานนะคะ ค่อนข้างแบบเก็บรายละเอียดเนี่ย อันนี้คือยังไม่ได้ล้างเลยนะ ยังไม่ได้ล้างถ้าล้างเนาะโอ้โหน้องจะสวยแบบมากๆเลย ด้านข้างนะคะ อาจจะมีการใช้งานปกติทั่วไปเลย อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆ ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะเก็บงานรายละเอียดให้นะคะ ถ้าใครสนใจตัวนี้ ส่วนกระโปรงนะคะ ลูกค้าเช็คจากตรงนี้ได้เลย มันจะมีโค้ด มันจะมีรายละเอียดในการนี้นะคะ ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ใครสนใจน้อง แบตเตอรี่ตัวนี้เขาก็ใส่ใหญ่ ๆ มาเลย ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ มีที่ใส่ เครื่องปัดน้ำฝนด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวเช็คมาตรเช็คน้ำมันด้วยนะคะ มีตัวกรองอากาศด้วย ที่เราจะส่งมอบรถในทุกๆ ครั้งนะคะ เราจะให้ช่างดูแลทำความสะอาดรถของ ลูกค้าทุกคัน ทุกกรณีก่อนส่งมอบ หากเกิดปัญหาใด ๆ เราสามารถเช็คได้ทันทีว่ารถตัวนี้เกิดอะไรขึ้น และถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ ตัวนี้นะคะเป็น ตัวที่แบบน่ารักมากราคาไม่แรงนะคะ สามารถโทรหามินได้นะคะที่ 0625866604 นะคะ เป็นนิสสันมาร์ช 1.2 ปี 2012 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 เท่านั้นค่ะ ใครสนใจแวะเข้ามาได้ค่ะ วันนี้มินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ